เรื่องดี ๆ กับปตท
บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทพลังงานแห่งชาติ ที่ดูแลเรื่องความมั่นคงให้กับประเทศไทยมายาวนานกว่า สี่สิบห้า ปี สำหรับวิสัยทัศน์ของปตท.คือการขับเคลื่อนทุกชีวิตด้วยพลังแห่งอนาคต มีพันธกิจในการดำเนินธุรกิจด้านพลังงาน และปิโตรเคมีอย่างครบวงจร ในฐานะเป็นบริษัทพลังงานแห่งชาติ โดยมีพันธกิจในการดูแลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างสมดุลดังนี้ ดูแลหน่วยงานภาครัฐ โดยสร้างความมั่นคงด้านพลังงานในระยะยาว จัดหาพลังงานในปริมาณที่เพียงพอ มีคุณภาพได้มาตรฐาน และราคาเป็นธรรม เพื่อเสริมสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจ ดูแลพนักงาน สนับสนุนการพัฒนาความสามารถ การทำงานระดับมืออาชีพอย่างต่อเนื่อง ให้ความมั่นใจในคุณภาพชีวิตการทำงานของพนักงาน ทัดเทียมบริษัทชั้นนำ เพื่อสร้างความผูกพันต่อองค์กร ดูแลสังคมและชุมชน โดยเป็นองค์กรที่ดีของสังคม ดำเนินธุรกิจที่มีการบริหารจัดการผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ตามมาตรฐานสากล และมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีแก่สังคมชุมชน ดูแลคู่ค้าและคู่ความร่วมมือ โดยดำเนินธุรกิจร่วมกันบนพื้นฐานของความเป็นธรรม มุ่งสร้างความไว้วางใจ ความสัมพันธ์และความร่วมมือที่ดี เพื่อพัฒนาศักยภาพและประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจร่วมกันในระยะยาว ดูแลผู้ลงทุน โดยดำเนินธุรกิจเชิงพาณิชย์ สามารถสร้างผลตอบแทนที่ดี และมีการขยายธุรกิจให้เติบโตต่อเนื่องอย่างยั่งยืน และดูแลลูกค้า โดยสร้างความพึงพอใจและความผูกพันแก่ลูกค้า โดยผ่านการนำเสนอผลิตภัณฑ์ และบริการที่มีคุณภาพในระดับมาตรฐานสากลด้วยราคาเป็นธรรม สำหรับค่านิยมของปตท.นั้นยังสามารถแยกความหมายในแต่ละตัวอักษรได้ดังนี้ S มาจาก Synergy หมายถึงการสร้างพลังร่วมอันยิ่งใหญ่ P มาจาก Performance Excellence หมายถึงร่วมมุ่งสู่ความเป็นเลิศ I มาจาก Innovation หมายถึงร่วมสร้างนวัตกรรม R มาจาก Responsibility for Society หมายถึงร่วมรับผิดชอบต่อสังคม I มาจาก Integrity and Ethics หมายถึงร่วมสร้างพลังความดี และ T มาจาก Trust and Respect หมายถึงร่วมสร้างความเชื่อมั่น
ปตท.มุ่งมั่น ตั้งใจ ดูแลสังคม